สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามี สิ่งคู่กายนะคะ ก็คือเครื่องคิดเลขนะคะ ไม่ใช่ว่ามาคำนวณค่าหวยนะคะ แต่เราจะพาเพื่อนๆมาคำนวณเกี่ยวกับดัชนีมวลกายของท่านนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราห่างไกลจากโรคโควิดได้นะคะ แล้วห่างไกลจากโรคโควิดได้อย่างไร วันนี้เราไปพบคำตอบกันได้เลยค่ะ ค่ะ คนที่มีดัชนีมวลกายนะคะ มากกว่า 25 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะคะ เขาจะเสี่ยงต่อภาวะอ้วนนะคะ หรือว่าภาวะน้ำหนักเกินนะคะ ฉะนั้น หลายๆท่านคงจะเคยได้ยินข่าว ได้อ่านข่าว ว่าโรคอ้วนนะคะ ทำให้เกิดภาวะเสี่ยง เกิดความรุนแรงที่อาจจะเกิดจากโรคโควิด-19 ได้ค่อนข้างจะมากกว่าบุคคลอื่นนะคะ ก็มีหลายๆงานวิจัยนะคะ ก็พบว่าภาวะอ้วนนะคะทำให้เกิดความรุนแรงจากโรคโควิดเนี่ยค่ะ เป็นอันดับต้นๆเลยนะคะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็คือว่าคนอ้วนเนี่ยค่ะ เขาจะมีการอักเสบในร่างกายของเขานะคะ เมื่อคนอ้วนได้รับเชื้อไวรัสโควิดเข้าไปนะคะ ทั้งระบบทางเดินหายใจนะคะ ก็จะเกิดการอักเสบในร่างกายมากขึ้นนะคะ คนอ้วนนะคะ เขาจะมีเซลล์ไขมันในร่างกายค่อนข้างจะมากนะคะ ฉะนั้นก็ทำให้เกิดความรุนแรงที่อาจจะเกิดจากโรคโควิดได้ค่อนข้างมากนั่นเองนะคะ ค่ะ การคำนวณว่าดัชนีมวลกายของตัวเองเนี่ยค่ะ อยู่ในภาวะที่อ้วนหรือเปล่านะคะ สมมุติว่าตอนนี้เราน้ำหนักอยู่ที่ 52 นะคะ ก็ใช้ 52 เป็นตัวตั้งข้างบนนะคะ หารด้วยความสูงหน่วยเป็นเมตรนะคะ เรามีความสูงอยู่ที่ 160 เซนนะคะ ฉะนั้นน้ำหนักของเรา 52 กิโลกรัมนะคะ ก็จะหารด้วย 1.6 นะคะ หาร 2 รอบนะ เราก็จะมีดัชนีมวลกายอยู่ที่ประมาณ 20 กว่านะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ พบว่าตัวเองมีดัชนีมวลกายปิ่มๆประมาณเกือบ 25 ละ หรือว่ามากกว่า 25 นะคะ ก็ควรจะต้อง ออกกำลังกายนะคะ ลดข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ ลดอาหารมื้อหนักหน่อยนะคะ และหากท่านใดนะคะที่ยังมีสัดส่วนที่สมส่วนนะคะ ก็ไม่ควรที่จะละเลี่ยงจากการออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรากินข้าวไปเยอะนะคะ แต่ว่ามีการใช้พลังงานน้อยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเสี่ยงต่อ ภาวะอ้วนได้เช่นกันนะคะค่ะ ยังไงนะคะก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันนะคะ ยิ่งท่านทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่า work from home เนี่ยค่ะ หลายๆคนเนาะทำงานไปก็เอ๊ะมันรู้สึกว่าว่างปากอะไปหาอะไรกินหน่อยดีไหมใช่ค่ะ ก็จะทำให้พุงอาจจะยื่นได้น้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นในการทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ฉะนั้นอย่ามัวแต่ทำงานอย่างเดียวนะคะ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายบ้างนะคะ ค่ะหากท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ยานะคะ การดูแลสุขภาพที่ดีนะคะ เชิญท่านเข้ามาปรึกษาเราเฌอเอมเภสัชได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ